สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเก็บบักหุ่งค่ะ โอ้ ดึงลงก่อน อ่ะ ให้เป็นปุ๋ย เก็บบักหุ่งพันธุ์ตำจ้ะ เอาไปเฮ็ดบุญอยู่วัดค่ะ นี่ ตอนนี้เนื้อในกำลัง เขาเอิ้นว่าหยัง เหลืองๆ อ่ะจ้ะ กำลังเหลือง นี่ ถ้าเป็นแบบนี้คือกำลังเหลืองจ้ะ เดี๋ยวเอาอัน อุ้ย ได้สองหน่วย ติดกัน เป็นบักหุ่งสายบ่ เอาไปวัดจ้า เดี๋ยว อึ๊บ เอาอีกหน่วยหนึ่ง ตึ๊ก ไปทำบุญที่วัดป่าค่ะ นี่ สาม สี่ ห้า ห้าหน่วย ห้าหน่วยสวยๆ จ้ะ อย่ามายุ่งลูก นี่ เอาไปนึ่งก็ได้ ตำก็ได้จ้ะ เป็นบักหุ่งพันธุ์ตำแซ่บๆ เดี๋ยวเล็กเก็บใส่ถุงก่อน ต้องทำตามไป ต้องมายุ่ง ต้องมาวุ่นวาย ทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลย จากนั้นสิไปซื้อเครื่องตำส้มนำจ้า อนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้า ปลูกบักหุ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดบุญจ้า